สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มเราจะมา present งานธุรกิจ9ขนมไทยมงคลค่ะ ความเป็นมาของขนมไทย ขนมไทยเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมประจำชาติอย่างหนึ่งของไทย ซึ่งเป็นที่รู้จักกันอย่างดี และมีอยู่คู่ไทยมาตั้งแต่โบราณกาล ขนมไทยแสดงให้เห็นถึงความละเอียดอ่อน ประณีตในการปรุงแต่ง ตั้งแต่การเลือกสรรวัตถุดิบ ขั้นตอนการทำที่พิถีพิถัน มีรสชาติ สีสัน ความสวยงาม กลิ่นหอม ตลอดจนกรรมวิธีการรับประทานเฉพาะตัว อันแสดงถึงความเป็นไทย และคุณค่าอันงดงามในตัวเอง สะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งของความเป็นไทย ซึ่งกลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา วัตถุประสงค์และประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อสำรวจลักษณะของธุรกิจขนมไทย 2. เพื่อศึกษาสถานการณ์ภาพรวมของธุรกิจขนมไทย 3. เพื่อศึกษาปัญหาและอุปสรรคในการส่งออกขนมไทย และการเข้าสู่ตลาดต่างประเทศ 4. เพื่อนำเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาและอุปสรรค ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ทำให้ทราบถึงลักษณะของธุรกิจขนมไทยในปัจจุบัน 2. ทำให้เราทราบถึงสถานการณ์ภาพรวมของตลาดในยุคปัจจุบันของขนมไทย 3. ผู้ประกอบธุรกิจชุมชนขนาดเล็กของไทย มีปัญหาและอุปสรรคในการทำธุรกิจระหว่างประเทศมากหรือน้อยในปัจจุบัน 4. ช่วยส่งเสริมวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาของธุรกิจชุมชน จึงทำให้ธุรกิจขนมไทยสามารถเติบโตและก้าวไกลสู่ตลาดโลก ลักษณะของธุรกิจ9ขนมไทยมงคล ลักษณะธุรกิจขนมไทยมีรูปแบบในการดำเนินธุรกิจแบบนำแนวคิด หรือเทคนิคการทำขนมไทยแบบดั้งเดิมมาประยุกต์ใช้ ให้มีรูปแบบสมัยใหม่ในขนาดพอดีคำ โดยยังคงรสชาติความอร่อยแบบดั้งเดิมเอาไว้ และยังเป็นร้านที่รองรับกับความต้องการบริโภค และใช้ขนมไทยในการประกอบประเพณีของคนไทยในต่างจังหวัด ที่มีเวลาเป็นข้อจำกัดที่สำคัญ ในประเทศไทยส่วนใหญ่ธุรกิจขนมไทยมีขนาดเล็ก เนื่องจากคนในปัจจุบันนั้นเริ่มหันมารักสุขภาพมากขึ้น ของหวานอย่างขนมไทยก็อาจจะกลายเป็นของต้องห้ามสำหรับคนบางกลุ่มได้ แต่ถึงอย่างนั้นขนมไทยก็ยังได้รับความนิยมจากนานาชาติอย่างประเทศเพื่อนบ้าน เช่น สิงคโปร์ มาเลเซีย หรือเวียดนาม ทำให้ธุรกิจขนมไทยมีโอกาสสูงมากในการส่งออกไปต่างประเทศ ถึงจะมีข้อจำกัดในเรื่องของอายุการเก็บรักษาที่สั้น และบรรจุภัณฑ์ที่ไม่เหมาะสมแก่การพกพา แต่ทั้งนี้ทางภาครัฐหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็สามารถผลักดันขนมไทยไปสู่สากลได้หลากหลายวิธี และในปัจจุบันนี้ประเทศไทยก็เริ่มมีการเปิดสถาบันการศึกษา และโรงเรียนสอนทำขนมทั้งภาครัฐและเอกชนหลายแห่ง เพื่อเป็นการส่งเสริมธุรกิจขนมไทยให้เป็นที่น่าสนใจมากขึ้นอีกด้วย สถานการณ์ภาพรวมของ9ขนมไทยมงคล สภาวะตลาดของขนมไทย ตลาดขนมไทยจะขยายตัวอย่างต่อเนื่อง โดยปัจจัยที่เป็นตัวกระตุ้นสำคัญก็คือ กระแสความนิยมขนมไทยหรืออาหารว่างที่ทำจากวัตถุดิบธรรมชาติ และความตื่นตัวที่รักษากิจการของตัวเอง ขนมไทยโอท็อปมีแววรุ่งตลาดเอเชีย ผลการวิจัยเรื่องการจัดการเพื่อพัฒนายุทธศาสตร์อุตสาหกรรมขนมไทยโอท็อปเพื่อการส่งออกโดยนางเอื้อมพร เพียหิรัญ รองอธิบดีฝ่ายวิจัยและฝ่ายต่างประเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ชี้ว่าจากการจัดอันดับของผู้ค้าผลิตภัณฑ์ขนมไทยโอท็อปในประเทศจีน ฮ่องกง ไต้หวัน และสิงคโปร์ พบว่าสินค้าของไทยถูกจัดได้รับความนิยมอยู่ในอันดับที่ 3 โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่ทำจากข้าว อาทิ ข้าวแต๋น และขนมทองม้วน สามารถทำรายได้รวมกับยอดขายในประเทศได้รวมกันปีละ 5-6 ล้านบาทในปี 2549 ขนมไทยกลายเป็นสินค้าเศรษฐกิจ ขนมไทยมีประวัติความเป็นมายาวนานเท่าที่มีการบันทึกก็เริ่มตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ซึ่งเป็นการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศจีนและอินเดีย เมื่อมีการเจริญสัมพันธ์ไมตรีกับต่างชาติ ทั้งทางตะวันตกและทางตะวันออก ประเทศไทยก็ได้รับวัฒนธรรมทางอาหารการกินมาจากต่างชาติด้วย ขนมไทยกับความต้องการจากนานาชาติ ขนมไทยเป็นที่ชื่นชอบจากนานาชาติ โดยประเทศไทยได้มีการส่งออกขนมไทยไปยังประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประเทศสิงคโปร์ มาเลเซีย เวียดนาม ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีการทานขนมจากแป้งหรือประเทศไทย โดยประเทศเหล่านี้จะชอบทานขนมจำพวกขนมเหนียว ถั่วแปบ ฝอยทอง ส่วนประเทศทางยุโรป เช่น อิตาลี ซึ่งชอบทานของหวาน อย่างเช่น ไอศกรีมหรือช็อกโกแลต ก็ปรากฏว่าขนมอย่างวุ้นกะทิ ขนมผิง ลูกชุบ หรือขนมอย่างอาลัวที่ได้ดัดแปลงโดยใช้ช็อกโกแลต คัสตาร์ด และนมเป็นส่วนผสมที่เป็นที่นิยมมาก สำหรับทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเอง ยอดการส่งออกขนมไทยก็เพิ่มขึ้นเนื่องมีคนเอเชียเข้าไปอยู่อาศัยจำนวนมาก โดยคิดเป็นสัดส่วน 4.2% ของประชากรทั้งประเทศ หรือประมาณ 11.9 ล้านคน โดยเฉพาะแคลิฟอร์เนีย นิวยอร์ก และฮาวาย การเข้าสู่ธุรกิจระหว่างประเทศ รูปแบบในการเข้าสู่ตลาดต่างประเทศ กลยุทธ์เข้าสู่ตลาดโดยการส่งออก โดยเลือกเป็น Indirect Exporting คือการที่กิจการจะมอบหมายให้ผู้อื่นทำหน้าที่ในส่วนที่เป็นการส่งออกแทนตนเอง จ้างบริษัทในการส่งออกเนื่องจากมีความชำนาญมากกว่า เพื่อลดความเสี่ยงในการดำเนินกิจการในต่างประเทศ ซึ่งกระจายสินค้าผ่านตัวแทนในต่างประเทศ เพื่อให้เข้าถึงผู้บริโภคได้มากขึ้น เพราะตัวแทนช่วยขยายฐานลูกค้า เข้าใจความต้องการของผู้บริโภคมากกว่า สินค้าถึงผู้บริโภคอย่างรวดเร็ว และประหยัดเวลาค่าใช้จ่าย ทำให้ธุรกิจมีความมั่นคง สามารถจะอยู่ได้นานในอนาคต กลยุทธ์ในการบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ กลยุทธ์ระดับสากลประเภทที่ 3 กลยุทธ์ความเป็นมาตรฐานสากล เนื่องจากธุรกิจที่เราเลือกคือขนมไทย เราจึงอยากให้ขนมไทยนั้นมีความเป็นเอกลักษณ์และโดดเด่นในตัวเอง โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับเปลี่ยนให้เข้ากับประเทศไหนเป็นพิเศษ แต่อยากให้ขนมไทยเป็นขนมที่ลูกค้าสามารถจดจำรูปร่าง รสชาติ และกลิ่นของขนมไทยได้อย่างดี เมื่อลูกค้าเห็นรูปร่างของขนม ก็สามารถจำได้ว่าขนมอันนี้เป็นของประเทศไทย และเพื่อความเป็นเอกลักษณ์ของขนมนั้นสามารถขายออกในแต่ละประเทศ ปัญหาและอุปสรรค การสนับสนุนจากภาครัฐ ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ในประเทศเป็นผู้ประกอบการเล็ก ๆ ที่แหล่งเงินทุนต่างๆ เข้าไม่ถึง และไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ ยังขาดมาตรฐานและความรู้ที่เพียงพอการส่งออกสินค้าไปยังต่างประเทศ ขาดความพร้อมทั้งทางด้านความรู้ทางเศรษฐศาสตร์ การตลาด การจัดการ การบริหาร จึงไม่เคยคิดจะส่งสินค้าขนมไทยของตนเองส่งออกขายไปยังต่างประเทศ เพราะคิดว่าเป็นเรื่องไกลเกินตัว การมีส่วนร่วมของผู้ประกอบการ กลุ่มผู้ผลิตขนมไทย SME ส่วนใหญ่เลือกจะใช้แพ็กเกจจิ้งธรรมดา ไม่มีดีไซน์ที่ทันสมัย ทำให้คนทั่วไปและเด็กวัยรุ่นไม่กล้าที่จะซื้อสินค้า เพราะกลัวถูกคนอื่นมองว่าจะดูเป็นคนเชยล้าสมัย ปัญหานี้มาจากแบรนดิ้งล้วนๆ เพราะผู้ผลิตขนมไทยส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่ม SME และเป็นคนรุ่นเก่า แม้จะมีฝีมือและสูตรลับอันแสนอร่อย แต่ก็เป็นคนหัวสมัยเก่า ที่ไม่สร้างแบรนด์และไม่ปรับธุรกิจตัวเองไปยังออนไลน์เพื่อขยายโอกาสในการขาย
การสัมภาษณ์ธุรกิจขนมไทย สัมภาษณ์คนที่หนึ่ง ธุรกิจร้านขนมไทย ร้าน ข้าวเหนียวมูน ข้าวเหนียวมะม่วง ไม่เคยส่งออกขนมไทยไปต่างประเทศ และไม่เคยคิดที่จะส่งขนมไทยไปต่างประเทศ เพราะขนมไทยต้องทำขายวันต่อวันถึงจะอร่อย ปัญหา 1 วัตถุดิบที่ใช้อยู่ มีเวลาจำกัด เช่น กะทิ ก็จะเสียถ้าใช้เวลาในการส่งนานเกินไป 2 ปัญหาคือการทำวัตถุดิบยังไงไม่ให้เสียหรือใส่สารกันเสีย เพื่อ ที่จะให้ขนม ต่างประเทศแบบไม่เสีย อุปสรรค 1. การเดินทางในการขนส่งอาจยากลำบาก เกินไปและ การแพ็คของที่จะส่งขนมไปต่างประเทศ 2. ถ้าเปลี่ยนวัตถุดิบในการทำขนมไทยรสชาติกลิ่นและรสสัมผัสอาจจะไม่ได้ไทยแท้ 100% หรือไม่อร่อยเท่าที่กินที่ไทย สัมภาษณ์คนที่สอง จากการไปสัมภาษณ์ธุรกิจร้านขนมไทยน้องทรายขนมไทย ไม่เคยส่งออกขนมไทยไปต่างประเทศ แต่เคยคิดที่จะส่งขนมไทยไปต่างประเทศ ปัญหาและอุปสรรคที่ทำให้ไม่สามารถส่งขนมไทยได้ เพราะอายุของขนมไทยนั้นสั้น เสียง่าย เนื่องจากมีกะทิเป็นส่วนประกอบ ทำให้อุปสรรคในการขนส่งไปต่างประเทศ ในอนาคตคิดว่าจะขยายธุรกิจเพิ่มขึ้น มีสาขาเพิ่มขึ้น และทำขนมให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น สัมภาษณ์คนที่สาม ธุรกิจร้านขนมไทย ร้านขนมไทยโมจิขนมไทยไทย ไม่เคยส่งออกขนมไทยไปต่างประเทศ และไม่เคยคิดที่จะส่งขนมไทยไปต่างประเทศ ปัญหา การที่ไม่ส่งขนมไทยนั้น เกิดจากหลายปัญหา 1. ปัญหาการที่ขนมไทยอาจไม่เป็นที่รู้จักในต่างประเทศ จึงยากต่อการทำธุรกิจ 2. ปัญหาต้นทุนที่สูง ค่าวัตถุดิบแพง อุปสรรค ด้านความอร่อยที่ขนมไทยบางชนิดอาจ จะมีเวลา เพียงไม่กี่นาทีที่สำเร็จเลย แล้วจะอร่อยเลย อาจทำให้ไม่สามารถส่งออกสู่ต่างประเทศได้ ในอนาคตคิดจะไม่มีการขยายธุรกิจไทยขนมไทย เนื่องจากขนมไทยในปัจจุบันมีต้นทุนสูงและกำไรต่ำ ค่าวัตถุดิบแพง แต่ขนมไทยกลับมีราคาถูกอีก ทั้งเศรษฐกิจในปัจจุบันไม่เอื้ออำนวยต่อการขยายธุรกิจ ที่อาจจะต้องใช้ต้นทุนสูง และไม่รู้ว่าจะได้ผลตอบรับกลับมาแบบไหน
การวิเคราะห์ SWOT นะคะ การวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจัยภายใน จุดแข็ง ตัวอย่างเช่น ผู้ประกอบการแต่ละรายมีวิธีการผลิต การรักษาคุณภาพ การจัดจำหน่ายสินค้า และการออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่หลากหลายรูปแบบ ซึ่งส่วนใหญ่เน้นเอกลักษณ์ของความเป็นไทย 2. มีความรู้ความสามารถในการทำขนมไทยได้อย่างชำนาญ 3. ขนมไทยมีสีสันที่สวยงาม และมีความประณีตไม่เหมือนกับขนมชาติอื่นๆ จุดอ่อนนะคะ ตัวอย่างเช่น 1. ผู้ค้าผลิตภัณฑ์ไม่มีความรู้ทางด้านการส่งออก โดยพบว่าประมาณร้อยละ 81.5 ยังไม่เคยส่งผลิตภัณฑ์ไปตรวจสอบมาตรฐานเพื่อการส่งออก 2. วัตถุดิบบางอย่างไม่สามารถเก็บไว้ได้นาน เช่นใบเตยใบตอง 3. ขนมไทยบางชนิดเก็บรักษาไว้ไม่ได้นาน การวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจัยภายนอก โอกาสนะคะ อย่างเช่น 1. การจัดทำการประชาสัมพันธ์โดยผ่านการโฆษณาไปยังประเทศต่างๆ 2. การจัดแสดงขนมไทยในงานนิทรรศการอาหารนานาชาติ 3. คิดค้นรูปแบบขนมไทยให้มีความแปลกใหม่และทันสมัยมากขึ้นเพื่อให้ตรงต่อความต้องการของผู้บริโภคในยุคปัจจุบันแต่ก็ยังคงความเป็นไทยอยู่ อุปสรรคนะคะ อย่างเช่น 1. มูลค่าของการส่งออกขนมไทยยังถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับผลิตภัณฑ์อาหารประเภทอื่น เช่น พวกเครื่องแกง 2. ผลิตภัณฑ์ขนมไทยที่ส่งออกไปบางชนิดยังไม่ค่อยเป็นที่นิยมหรือที่รู้จักมากนักสำหรับตลาดต่างประเทศ 3. สินค้าบางอย่างต้องผลิตด้วยมือทำให้การผลิตบางครั้งไม่เพียงพอค่ะ ข้อเสนอแนะที่ได้จากการศึกษานะคะ ด้านการสนับสนุนจากภาครัฐ รัฐบาลควรเข้ามาให้การสนับสนุนทั้งในด้านงบประมาณและด้านความรู้เหล่านี้อย่างเต็มที่และต่อเนื่องจริงจัง โดยการจัดสร้างศูนย์ให้คำแนะนำส่งเสริมตรวจสอบวัดมาตรฐานให้ความรู้และควบคุมดูแล ผู้ประกอบการขนมไทยรายเล็กๆเหล่านี้ เพื่อให้เกิดการขยายการส่งออกขนมไทยให้มากขึ้น เพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ และเพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการขนมไทย ให้สามารถตระหง่านอยู่ในวงการการแข่งขันขนมประจำชาติของชาติต่างๆ ได้อย่างยั่งยืนต่อไป ต่อมานะคะเป็นในด้านของการมีส่วนร่วมของผู้ประกอบการค่ะ ควรนำขนมไทยนะคะมาปรับปรุงให้เข้ากับยุคสมัยในปัจจุบัน โดยการสร้างแพ็กเกจให้สวยงามดูดีโดดเด่นทันสมัย เป็นที่น่าจับต้องและหากรรมวิธีในการผลิตให้อยู่ได้นานขึ้น การถนอมอาหารให้สามารถเก็บไว้ได้นาน โดยไม่ใส่สารกันบูดใดๆทั้งสิ้น จะได้ส่งไปขายต่างประเทศได้ ขนมไทยสามารถเป็นของฝากของขวัญที่น่าภูมิใจที่นำไปให้ผู้ใหญ่เพื่อนฝูงเจ้านายหรือให้แขกต่างประเทศได้ ขนมไทยนะคะของเรามีหลากหลายชนิด อร่อยมีประโยชน์เพียงแต่มา ปรับรูปลักษณ์แต่งตัวใหม่ด้วยการบรรจุภัณฑ์ที่สวยขึ้นแข็งแรงในการพกพาไปไกล เชื่อว่าขนมไทยไม่แพ้ขนมใดในโลก เพียงแต่ต้องกล้าปรับปรุงใหม่ให้น่าสนใจมากกว่าเดิม ในด้านปัญหาและอุปสรรคของการส่งออกนะคะ วัตถุดิบที่มีเวลาจำกัดในการเก็บรักษาและการเดินทางในการขนส่งอาจจะยากลำบากเกินไป รวมถึงบรรจุภัณฑ์ที่มีอาจจะไม่มีคุณภาพและไม่สะดวกสบายพอนะคะ วิธีการแก้ปัญหาของอุปสรรคในเรื่องนี้คือ เราสามารถที่จะส่งสินค้าออกนอกประเทศได้ในรูปแบบของของแช่แข็ง เพื่อยืดระยะเวลาของขนมให้มีระยะเวลาการเก็บรักษาที่ยาวนานขึ้น ในส่วนของเรื่องการขนส่งนะคะ เนื่องจากเราส่งสินค้าในรูปแบบของแช่แข็งแล้ว การขนส่งช้าหรือเร็วอาจจะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ไปด้วยเช่นกัน เราจึงสามารถเลือกการขนส่งในรูปแบบที่ดีที่สุดเพื่อสินค้าของเราได้ และในเรื่องบรรจุภัณฑ์เราจะมีการแก้ไขโดยการปรับเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ให้มีการซีลแบบสุญญากาศเพื่อไม่ให้มีอากาศเข้าค่ะ ข้อเสนอแนะในการศึกษาครั้งต่อไปนะคะ ในการศึกษาครั้งถัดไปเนี่ยอยากให้ผู้ที่ศึกษาเกี่ยวกับขนมไทยนะคะ ศึกษาในเรื่องการออกแบบแพคเกจจิ้งค่ะ ถึงผู้ผลิตจะมีความสามารถในการทำขนมไทยชำนาญและอร่อย แต่ขาดในเรื่องดีไซน์แพคเกจจิ้งที่ทันสมัยค่ะ ไม่ทราบวิธีหรือเทคนิคในการออกแบบอย่างไรให้ถูกใจผู้ซื้อนะคะ และผู้ผลิตส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนรุ่นเก่า บางรายต่อต้านเทคโนโลยีสมัยใหม่ และไม่เข้าใจช่องทางออนไลน์ในการขายสินค้า อยากให้มีการศึกษาเพิ่มเติมในส่วนของช่องทางการขายออนไลน์ค่ะ เช่น Facebook Line Instagram เว็บไซต์ แอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ที่ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้าถึงธุรกิจขนมไทยของเราได้โดยง่ายและสะดวก และช่องทางการสั่งซื้อระหว่างประเทศนะคะ เทคโนโลยีสามารถเข้าถึงผู้ผลิตได้มากน้อยเพียงใด เพื่อที่จะสามารถขยายโอกาสทางธุรกิจขนมไทย จากธุรกิจชุมชนขนาดเล็กสู่ตลาดโลกให้ได้มากที่สุดค่ะ อันนี้จะเป็นรายชื่อสมาชิกของกลุ่มเรานะคะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ